สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์กาวไม้มงคลกาวฝากของเดโทนสิทธิ์นะครับ ก็ขอขอบคุณหลวงพี่นะครับ ที่เพิ่งเอาไปนะฮะหลวงพี่ศรัทธาและชอบมากนะฮะตะกรุดอาจารย์นองนะครับ ก็นี่ฮะ หลวงพี่เอาอีก2ดอกนะครับหลวงพี่เอาอีก2ดอกเนี่ยฮะกำลังเตรียมแพ็คให้นะครับ นะฮะ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าปอก9นะฮะ9เหลือแค่1ดอกสุดท้ายนะฮะเพราะหลวงพี่เอาอีก2ดอก หลวงพี่ได้ไปหลายดอกนะฮะ เดี๋ยวก็จะมี ที่มีคราวนี้ก็ปอก45นะครับ แล้วก็ ปอก38ยาว2นิ้วนะครับผม แล้วก็นี่ ส่วนดอกเล็กก็ ลูกค้าจองอยู่นะครับแล้วก็จอมีว่างอีก3ดอกนะฮะดอกเล็ก นะครับ ดอกเล็กปอก.22นะครับเนี่ย พอลูกค้าจองไว้นะครับที่เลี่ยมนะฮะเนี่ย จะมีนี่ว่างอีก3ดอก นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ให้การตอบรับนะฮะความเชื่อมั่นนะครับผมนี่ นะครับถ้าหมดแล้วก็ไม่รู้จะหาจากไหนกำลังคิดอยู่นะครับ <laughs> กำลังคิดอยู่ อ่ะโอเคครับเนี่ย ขอขอบคุณหลวงพี่ครับ เหมือนเดิมเดี๋ยวค่อยเพิ่มภาพนะฮะหลักฐานการโอนว่าเราได้ขายจริงนะครับไม่ใช่เราแอบอ้างนะฮะหรือว่าปิดเล่นไม่ใช่นะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ปอก9นะครับ นะครับ9 9 มม ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นองติดครับ2ดอกปอก9 มมยาวนิ้วครึ่งนะครับ ล่าสุดก็จะมีเนี่ยฮะปอก9 1ดอกแล้วก็38ยาว2นิ้วแล้วก็45นะครับยาวเกือบ2นิ้วแล้วก็ดอกเล็กนะครับ3ดอก นะฮะอ่ะขอบคุณหลวงพี่มากครับผม เดี๋ยวขอแพ็คให้หลวงพี่ก่อนครับขอบคุณครับ